เทย์เลอร์ ฟริตซ์เอาชนะอเล็กซานเดอร์ ซเวเรฟ 2 เซตรวดในรอบชิงชนะเลิศที่เมือง Stuttgart ท่ามกลางสน เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา และคว้าแชมป์ ATP รายการแรกในฤดูกาลนี้ไปได้สำเร็จ นักหวดชาวอเมริกันเอาชนะไปได้ 6-3 7-6 ไทเบรก 0 แม้จะต้องหยุดชะงักเพราะฝนตกตั้งแต่ต้นเซตที่ 2 ก็ตาม ฟริตซ์คว้าชัยชนะมาแล้ว 5 เกมติดต่อกันกับซเวเรฟ และเตรียมไต่อันดับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 4 ของโลก ตามหลังนักหวดชาวเยอรมันอยู่ 1 อันดับ ผมมีความสุขมาก โดยเฉพาะฤดูกาลคอร์ดดินที่ไม่ค่อยดีนัก และจากที่นั่นมาถึงที่นี่ และเริ่มต้นฤดูกาลคอร์ดหญ้าได้อย่างสมบูรณ์แบบ ผมมีความสุขมากที่สามารถคว้าแชมป์และทำสำเร็จที่นี่ ฟริตซ์กล่าว ซึ่งเขาคว้าแชมป์ ATP 250 ได้โดยไม่เสียแชมป์ในทุกรายการ ผมไม่มีเวลาฉลองมากนัก พรุ่งนี้ผมมีแข่งประเภทคู่ที่ลอนดอนที่ควีนส์ รองชนะเลิศ US Open ปีที่แล้ว ได้คว้าถ้วยรางวัลแรกของเขา หลังจากคว้าชัยชนะที่อีสต์บอร์นเมื่อ 12 เดือนที่แล้ว บนคอร์ดหญ้าเช่นกัน พอแล้ว อย่ามายุ่งกับฉันอีกเลย โปรดอย่ามาเยอรมนีอีกเลยในอีก 2-3 ปีข้างหน้า ซเวเรฟกล่าว หลังจากที่แพ้รอบชิงชนะเลิศบนคอร์ดหญ้าเป็นครั้งที่ 3 หลังจากแพ้ให้กับโรเจอร์ เฟเดอเรอร์ที่ฮัลเล่ในปี 2017 และฟลอเรียน เมเยอร์ เพื่อนร่วมชาติชาวเยอรมันที่ฮัลเล่ในปี 2016 ฟริตซ์ขึ้นนำ1เซตจากการเบรกในเกมที่ 8 เขาพลาดเบรกพอยต์ครั้งเดียวในเซตที่ 2 แต่สามารถผ่านไทเบรกไปได้ และคว้า 11 แต้มสุดท้ายของแมตช์
What a start. What a start from the American.
Spiel, Satz und Sieg, Fritz.
Taylor Fritz is a quite magnificent champion here on the grass of Stuttgart.
3, 7,
What a tiebreak he's played to see off Alexander Zverev. Straight sets all the way for the American. He's held serve throughout. And here's the Stuttgart champion to go with his three.